ไปลุงป้านะ
สบายดีจ้าพี่น้องบ่สุขุสุคนมื้อนี้น้องพอดขึ้นมาลิ่นอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาแต่เช้าแต่เที่ยวแถวได้ส่งใหม่ดีใจบ่ได้ส่งใหม่
เลย
มื้อนี้เพิ่นขึ้นมาลิ่นน้ำแล้วก็พ่อหวานก็เฮ็ด ของกินเรียบร้อยเลยเนาะพ่อหวานเฮ็ดหยังแหน่น้องพร บ่ฮู้วะ
ขัวเขียด
ขัวเขียดแล้วก็ยัง <laughs> ป้าป้าไปเบิ่งกันเลยป้าวันนี้ ว่ามีหยังแหน่ป้าย่าง <laughs> น้องพรน้องทองเพิ่นอาบน้ำเด้อพี่น้อง น้องพรนี่เป็นพระเอกของช่องพ่อหวัน <laughs>
ไหน
นี่พี่น้อง อันนี้ก็พ่อหวันสิเฮ็ด เจียวมักเล่นเนาะนี่ก็ ปิ้งไก่เซโนแล้วก็หม่ำเนาะนี่ ก็ขัว อันเขียดเนาะเขียดแห้ง นี่พี่น้อง พ่อหวันสิเฮ็ด เฮ็ดแจ่วเด้อพี่น้อง
เจียบเล่นเนี่ย
หมักลิ้นลงเลยพี่น้อง เจียวหมักลิ้นเลยจ้า ใส่ผงนัวเด้อจ้า
มันมันเก็บไว้นะ
ปลาร้าลงเลยพี่น้อง เป็นตอนเลย
จะเบิ่ง
แม่นแบบนี้ มันนี้เอาผักลงเลยพี่น้อง
มันน่าระวัง
ลงเลยเด้อจ้า เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ
เจียบเล่นพี่น้องเลย
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีจ้ะป้าลุง
จะไปลงป้านะ
มากินข้าว มากินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า
กินข้าวเช้าเด้อพ่อสิกินหยังกินบ่หม่ำบ่
ไข่
อ่ะพ่อกินหม่ำบ่ อ๋อกินไก่บ่กินบ่พวกเจ้าบ่มักบ่หม่ำ
กินไก่
กินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องอ่าน้องทอง
อืมหอม เออ ใส่เอือกไว้เถอะ
โอ้ระดับพวันแหละ
เพราะเห็นยังกระแทกมัน
อ่าง
กิน ปีกบินปะไอ้นัดเลยปีก
มันด้วย อืมพวันยังไปถ่ายเสือพี่น้อง
ก็ห้องมา
อืมขอเนี่ยหลังมือกะ จับไก่มากิน จับไก่มากินในมือใหม่ ปิ้งไก่เซโน น้องพ่อถึงมาถึงงามพี่น้อง เมื่ออื่นพี่เสียบได้มาเลยเนาะ พูดเลยเนี่ย
เรียกมืออื่น
เห็นแบบแบบ
เห็ดที่บ่อยอย่าง เอาแบบบ้านบักงานนั่นได้
แบกไม้ถอยพ่อแบบ
แบบไม่ไปเจอ บริลังถั่ว มันหนัก
อืม แบกไม้อันนั้นก็ล่างหัวอย่างเงี้ย
อืม มันหนักกว้างกว่า
เราสิแบกมาแต่ป่า
ทำทำ
แบกไม้เห็ดถ่านบะ
ทำมาแบบมันใหญ่ทำแบบมันน้อย ง่าย
มาเรียงกันมาเรียงกัน มักแตงพี่น้อง
มากินน้ำกันด้วยจ้าป้าลุง
มันน้อยเพิ่นไปตลาดเด้อพี่น้อง
ข้าวสาบฝีมือพ่อหวัน
พูดว่าหนึ่งแทบนะมันเพชร
โมเพชร
แทบบ่เพชร
มันจะมันแสบมันโมเปีย
มาชิมไม่เผ็ดบ่
อันนั้นอันโอเค
เจ๋เมื่อวานนี้แซ่บๆเนาะเอาไปเที่ยวสะอดนอนต่อเลยค่ะ กินแจ่วยัง พูดเดี๋ยวได้น้องพ่อนนี่
อ่ะ
เนาะ
อยู่ห้องนี้ มันอยู่เขา คอยเห็ดหมด
บ่พาวน้องพอน คนกินก่อนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวโดนค่ะ
แซ่บบ่ทาน
แค่เลย
ค่ะ น้องเกี่ยวเจ้าเสิร์ฟค่ะ
หืม
ฮะน้องอยากแล้ว
สบายดีพี่น้อง โอ้มีใบแสนอีก <laughs> หลังโทรศัพท์ตรงนั้นมีใบแสนอีกเนาะ
แจ่มขาวมันเนอะ
มาแล้วพี่น้องกินข้าวสารกันพี่น้อง
เขาเหี่ยให้แก้วนะ
อืมเขาคนใหม่
ปิ้งไก่
เมื่อแล้ว
เลย
ลงครับ
อ่า หม่ำนี่แท้
อืม นี่ต่ำมาถึงกับไก่
คุณเหรอนะอืม
อืม เอาออกพี่น้อง แล้วใส่มาจาก
ค่ะ
ใส่แล้วคุณมันข้ามแบบ เขียนแหงประมาณแหงยังไงพี่น้อง
น้ำตาก็เดิน
พูดเลยนะแบบแพง หม่ำนี่คือว่าไม่ถามมาเอาเลยพอ จะซื้อใหม่ปะ
มามาซื้อของ
ให้เขาอีกทงหนึ่งเนี่ย
ง่ายสองอย่างสามอย่าง
อ๋อ แบบนะ หม่ำเนาะ
อืม เอาไว้เออ ยำโบ
น้ำโม ดื้อขนาดเลยพี่น้องเลย น้ำโมค่ะ ใครมาก็งับเขางับเขา
แต่ข่อยคนเดียวมันบ่งาม
เนาะมาขมางับก่อนกัน
มันกัดทอง
อืม
วันมันก็บ่กัด
คันแค้วอ่ะ มันคันแขว
เอาแขวมามาคบคันแขว
มาจำนวนกำลังคันแขวอยู่พวก น้าพี่น้องเนาะ อืมชิมก่อน
ก็แห้ง
แซ่บอืม อืม มีไข่ปอ แซ่บแซ่บพอ
มันกรอบเลย ก็แม่เขียนให้
แบบได้มาก เอาพี่น้องหน่อย
มาเลยพี่น้องมากินกันพี่น้อง
เอามาหมักเอาหน่อยเนาะ
เอาเหรอ
แบบเนี่ย มาหมักเนาะ
เขามากินแต่สื่อไก่เหรอ นิดหน่อยภาษาผมไม่หรอ
ในก่อนมันก่อน ก็รู้แล้ว กวนไป รอด เห็ดลำเลียงหาย แล้วก่อนจะเย็น
น้ำควันก็ตื่น
เดี๋ยวเห็น
อ๋ออันนั้นมันก็ติดเลย
ถ้าเราแล้วกันจะเย็นแล้วค่ะ
เอาเอาก่อนใช่
มันแจ้งสีนิ้วแล้ว
หืม
มันมันบอกแจ้งสีนิ้ว
อืม มักกินแต่แล้วเหรอ
เป็นน้ำเย็นกันแล้วพี่น้อง ลงแล้วก็ได้
คลิปนี้น้องต้องจะขอลาเวียจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไอ้นัททีเคเอสด้วยนะไม่น้อยใจมารีพ่อวันทีเคเอสเจ้าของโฆษณาด้วยจ้า บ๊ายบาย
ขอบใจร้านพี่น้อง
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
ฝากช่องน้องยูทีเคสนี่นะพี่น้อง